นับตั้งแต่ราชสมัยถังมู่จงเป็นต้นมา ฮ่องเต้ราชวงศ์ถังต่างก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของขันที ขันทีจึงยิ่งมีอำนาจล้นฟ้า หลังจากถังเหวินจงขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงพยายามที่จะปฏิบัติหน้าที่ของจักรพรรดิอย่างเต็มที่ และสนพระทัยในกวีนิพนธ์ ทรงให้ความสนับสนุนลัทธิขงจื่อ พยายามตัดทอนรายจ่ายอันเนื่องมาจากในพระราชวังมีสาวนางสนมมากเกินไป จึงได้ส่งกลับบ้านเกิดเป็นการประหยัดรายจ่ายเป็นจำนวนมาก ทรงมีบัญชาให้เลิกความสุรุ่ยสุร่ายในราชสำนักทั้งหมด ทั้งๆที่พระองค์มีพระชนมายุเพียงสิบเจ็ดพรรษา ก็ทรงเรียกประชุมขุนนางชั้นเสนาบดีเพื่อมาปรึกษาราชการเป็นประจำ ซึ่งตรงกันข้ามกับจักรพรรดิมู่จงแต่แม้ว่าเหวินจงจะทรงมีเจตนาดีต่อบ้านเมืองเพียงไรก็ยังมีพระชนมายุเยาว์วัยไม่อาจพิชิตขันทีถึงขั้นขุดรากถอนโคนอิทธิพลที่ฝังรากลึกอยู่ในราชสำนักมาช้านานหลายรัชกาล ปีที่สองหลังจากถังเหวินจงขึ้นครองราชย์บัณฑิตที่ได้รับการเสนอชื่อจากเขตต่างๆต่างก็เดินทางมาสอบที่เมืองหลวงบัณฑิตคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าหลิวเฟินได้เขียนต่อต้านการกุมอำนาจของเหล่าขันทีลงในข้อสอบเขาเชื่อว่าหากต้องการให้บ้านเมืองสงบสุขต้องกีดกันขันทีไม่ให้ก้าวก่ายการปกครองแต่ควรมอบอำนาจในการบริหารราชกิจให้อัครเสนาบดีและมอบอำนาจในการบัญชาการกองทัพให้แม่ทัพ เหล่าขุนนางผู้คุมสอบได้อ่านข้อสอบนี้ก็พากันชื่นชมไม่หยุดปาก แต่พวกเขาเห็นว่าบทความของหลิวเฟินไม่เพียงแต่มีสำนวนภาษาสละสลวยเท่านั้นแต่ยังเสนอแนวคิดได้มีเหตุผลน่าชื่นชม เหล่าขุนนางผู้คุมสอบได้อ่านข้อสอบนี้ก็พากันชื่นชมไม่หยุดปากพวกเขาเห็นว่าบทความของหลิวเฟินไม่เพียงแต่มีสำนวนภาษาสละสลวยเท่านั้น แต่ยังเสนอแนวคิดได้มีเหตุผลน่าชื่นชม แต่เมื่อต้องตัดสินผลการสอบกลับไม่มีใครกล้าตัดสินให้หลิวเฟินสอบผ่าน เพราะหากให้หลิวเฟินสอบได้ก็เท่ากับล่วงเกินเหล่าขันทีเช่นนี้พวกเขาก็อาจรักษาตำแหน่งไว้ไม่ได้ ในท้ายที่สุดแล้วบัณฑิต ยี่สิบสอง คนที่เข้าสอบพร้อมกับหลิวเฟินต่างสอบผ่านกันหมด มีเพียงหลิวเฟินเท่านั้นที่สอบตก หลิวเฟินเป็นผู้มีความสามารถที่ผู้คนต่างยอมรับแต่ครั้งนี้กลับต้องสอบตกเพราะพูดความจริงทุกคนต่างก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม บัณฑิตที่สอบได้คนหนึ่งถึงกับออกปากว่า หลิวเฟินสอบตกแต่พวกเรากลับสอบผ่านช่างน่าละอายใจจริงๆถังเหวินจงทรงอัดอั้นตันใจเป็นอย่างมากที่ต้องตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเหล่าขันที พระองค์จึงคิดที่จะกำจัดขันทีมาโดยตลอด ครั้งหนึ่งถังเหวินจงทรงประชวรหนักต้องการหมอมารักษาด่วน บังเอิญหวังโซเฉิงหัวหน้าขันทีที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งชื่อเจิ้งจู้มีความเชี่ยวชาญทางการแพทย์อยู่บ้างเขาจึงเสนอให้เจิ้งจู้มารักษาอาการป่วยให้ถังเหวินจง ถังเหวินจงเสวยพระโอสถไปไม่กี่ครั้งอาการก็หายเป็นปกติพระองค์ดีพระทัยมากจึงเรียกตัวเจิ้งจู้มาเข้าเฝ้าพระองค์ทรงสังเกตว่าเจิ้งจู้เป็นคนที่มีวาทศิลป์เป็นเลิศดูเหมือนผู้ที่มีความสามารถจึงแต่งตั้งให้เขาเป็นวี่ซื่อต้าเหลิน เจิ้งจู้มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าหลี่ซิน เดิมมีตำแหน่งเป็นเพียงขุนนางเล็กๆพอเขาได้ยินว่าเจิ้งจู้ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งขุนนางใหญ่ในราชสำนักก็นำเอาของขวัญจำนวนหนึ่งมาขอพบ ตอนนั้นเจิ้งจู้กำลังต้องการผู้ช่วยอยู่พอดี เขาจึงขอให้หวังโซเฉิงแนะนำหลี่ซินต่อถังเหวินจง หลี่ซินเองก็ได้รับความไว้วางพระทัยจากถังเหวินจง ภายหลังจึงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอัครเสนาบดี เมื่อถังเหวินจงทรงบอกเล่าความคิดที่จะกำจัดขันทีให้พวกเขาฟัง ทั้งสองก็ร่วมมือกับถังเหวินจงวางแผนการลิดรอนอำนาจ ของหวังโซเฉิงขึ้นแผนหนึ่ง พวกเขาได้ยินว่า หวังโซเฉิงมีเรื่องขัดแย้งกับขันทีใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าโชซื่อเหลียง ดังนั้นจึงเสนอให้ถังเหวินจงแต่งตั้งโชซื่อเหลียงเป็นผู้บัญชาการทหารองครักษ์ส่วนหนึ่ง จากนั้นหลี่ซินก็ค่อยๆลิดรอนอำนาจทหารของหวังโซเฉิง พอหวังโซเฉิงไม่มีกำลังทหารอยู่ในมือก็ไร้เขี้ยวเล็บถังเหวินจงจึงใช้สุราพิษสังหารเขาได้อย่างง่ายดาย พอกำจัดหวังโซเฉิงได้ก็ถึงคราวของโชซื่อเหลียงหลี่ซินวางแผนการขึ้นแผนหนึ่ง จากนั้นก็ลอบติดต่อกับหานเย่แม่ทัพทหารองครักษ์เพื่อเริ่มดำเนินการ วันหนึ่งในปีคริสตศักราช แปดร้อยสามสิบห้า ตอนที่ถังเหวินจงกำลังว่าราชการอยู่นั้นหานเย่ได้กราบทูลให้ทราบว่า เมื่อคืนวานนั้นมีน้ำค้างจากสวรรค์ตกลงมาอย่างต้นทับทิมที่สวนหลังกองบัญชาการทหารองครักษ์ ในสมัยโบราณนั้นราชสำนักต่างๆล้วนแต่มีความงมงายในเรื่องโชคลางทั้งสิ้น น้ำค้างที่ตกลงมาจากสวรรค์ถือว่าเป็นลางดีหลี่ซินและเหล่าขุนนางจึงรีบกล่าวแสดงความยินดีกับถังเหวินจงพร้อมยังเชิญเสด็จพระองค์ไปทอดพระเนตรน้ำค้างจากสวรรค์ที่สวน ถังเหวินจงมีพระบัญชาให้อัครเสนาบดีหลี่ซินไปตรวจสอบดูก่อนหลี่ซินแกล้งทำเป็นเดินไปดูที่สวนด้านหลังรอบหนึ่งจากนั้นก็กลับมากราบทูลว่า หม่อมฉันไปดูมาแล้วแต่เกรงว่าจะไม่ใช่น้ำค้างจากสวรรค์ขอฝ่าบาทส่งให้ผู้อื่นไปตรวจดูอีกครั้งด้วยเถิด ถังเหวินจงมีบัญชาให้โฉซื่อเหลียงและเหล่าขันทีไปตรวจสอบอีกครั้ง โฉซื่อเหลียงจึงเรียกหานเย่ให้ไปด้วยพอเดินไปถึงริมประตูหานเย่กลับมีสีหน้าที่เคร่งเครียดจนซีดขาว โฉซื่อเหลียงรู้สึกแปลกใจขึ้นมาจึงถามหานเย่ว่าแม่ทัพหานท่านเป็นอะไร ระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยอยู่นั้น จู่ๆก็มีลมพัดมาทำให้ฉากผ้าที่แขวนอยู่ริมประตูนั้นเปิดออก โฉซื่อเหลียงเห็นหลังฉากนั้นมีทหารจำนวนไม่น้อยถืออาวุธครบมือแอบซุ่มอยู่ก็ตกใจมาก เขาจึงรีบหนีกลับไปที่ท้องพระโรงทันที หลี่ซิ่นเห็นโฉซื่อเหลียงหลบหนีไปได้ก็รีบสั่งให้ทหารแอบซุ่มอยู่รีบตามไป แต่โฉซื่อเหลียงกับเหล่าขันที กลับจับถังเหวินจงเป็นตัวประกันและลากตัวพระองค์ขึ้นเกี้ยวหลบหนีไปเสียก่อน หลี่ซิ่นรีบตามไปยึดเกี้ยวของถังเหวินจงไว้ทันที ขันทีคนหนึ่งเห็นดังนั้นก็ก้าวเข้ามาต่อหลี่ซิ่นเข้าที่หน้าอกอย่างรุนแรงจนเขาล้มลง โฉซื่อเหลียงจึงฉวยโอกาสประคองถังเหวินจงขึ้นเกี้ยวหลบหนีเข้าไปในวัง หลังจากแผนการล้มเหลวหลี่ซิ่นก็ขอเสื้อผ้าธรรมดาชุดหนึ่งจากขุนนางชั้นผู้น้อยเพื่อปลอมตัวหลบหนีออกจากพระราชวัง ฝ่ายโฉซื่อเหลียงได้ออกคำสั่งให้ทหารจับตัวขุนนางที่มีส่วนร่วมในแผนการลอบสังหารครั้งนี้มาให้หมด เจิ้งจู้ซึ่งกำลังนำกำลังทหารเดินทางจากเฟิงเสียงมายังเมืองหลวงทราบข่าวเข้าก็คิดจะถอยกลับเฟิงเสียงแต่กลับถูกขันทีซึ่งควบคุมกองทัพสังหารเสียก่อน แผนกำจัดขันทีของถังเหวินจงหลี่ซิ่นและเจิ้งจู้ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ซ้ำยังมีผู้ที่ถูกสังหารในเหตุการณ์ครั้งนี้มากกว่า หนึ่งพัน คน ในฐานะที่เป็นจักรพรรดิเหวินจงทรงเจ็บช้ำน้ำใจอย่างสาหัสถึงขนาดขวัญสลาย รับสั่งแต่ว่ากษัตริย์โบราณที่โง่เง่าเบาปัญญาที่สุดของเราเคยถูกเจ้าครองนครคุมตัวไว้แต่ข้าเองยังเคราะห์ร้ายกว่ามากเพราะถูกขันทียึดครองจนหมดสิ้น ไอ้พวกขันทีที่เป็นได้อย่างดีก็แค่ขี้ข้าประจำบ้านเท่านั้นเอง ต่อมาเมื่อประชนหนักศึกชิงราชสมบัติก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง สนมเอกแซ่หยางซึ่งมีอิทธิพลอยู่ในราชสำนัก เพราะมีสมัครพรรคพวกสนับสนุน ซึ่งได้แก่ขุนนางและขันทีกลุ่มหนึ่งต้องการที่จะให้โอรสของนางได้ขึ้นครองราชย์แต่ขันทีอีกก๊กหนึ่ง ซึ่งมีโชซื่อเหลียงเป็นหัวหน้าแถมมีกำลังทหารประจำวังหลวงเป็นคนของตนไม่เห็นด้วย และก็สนับสนุนหลี่เอียนอนุชาของเหวินจง ข้างถังเหวินจงก็ไม่อาจตัดสินพระทัยให้เด็ดขาดได้ ในเมื่อทรงทราบดีว่าอำนาจในการตั้งจักรพรรดิขึ้นครองราชย์นั้นไม่ได้อยู่ที่พระองค์หากแต่เป็นของโฉซื่อเหลียง ถังเหวินจงสิ้นพระชนม์ลงในตอนต้นปีคริสตศักราช แปดร้อยสี่สิบ ขณะที่พระองค์มีพระชนมายุเพียง สามสิบ พรรษา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ